ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย บักกิโลพี่น้องเอ้ย ถือแต่ของไงครับผม สุดยอด สวัสดีครับผมพ่อๆกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมผมลุงแบง เบ็ดหมานครับผมช่วงนี้ เบ็ดหมานก่อน ช่วงหนูค่อยเบ็ดบ่วงหนูหมาน <laughs> มาพร้อมกับ เลนดี้ครับผมไฟเลนดี้สว่าง ใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องมากับสองคนเด้อพี่น้องเด้อ มากับบ่าวอีสานโอโม บ่าวเอ็ดครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
พอกันอีกครับ
แม่มาใส่เบ็ดขี่รถเก๋งกันมาโก้นึง <laughs> แต่เฮาก็เป็นบ้าเนาะ
ที่ว่าแล้วครับฝนตกก็ตก
ฝนตกก็มาใส่เบ็ดแทนที่สินอนกอดลูกกอดเมียอยู่เฮือนพี่น้องเอ
บ่มีเมีย้ให้กอดครับ
ย โอ้เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นนะ
<laughs> บ่มีเมียให้กอด
บ่
<laughs>
ติดตามเพิ่นได้เด้อครับเด้อ บ่าวเอ็ด โอโมอีสาน มานำเพิ่นมื้อนี้ มาหาปลาคือเก่าแล้วครับ
ครับ หาอยู่หากินครับ
มาหากินครับผมติดตามมึงพี่น้อง บ่าวอีสานบ่ได้มาลาป่วย เพิ่นว่าให้โกไข่เนี่ยจังมื้อเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้โกไข่มาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นคนหนุ่มปล่อยเพิ่น เฒ่าแล้วแท้เฮาเฒ่าแล้วเนาะ
แม่นครับ
แท้เฮาเฒ่าแล้ว
แม่น
ใส่เบ็ดดีกว่า
แม่น หาอยู่หากินดีกว่า
<laughs> ติดตามมึงพี่น้อง ไปพูดละทงพูดละครับ ฝนทำบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย พายุเขา แต่พายุดอกคนบ่ได้เขา ข้าแต่ใส่เบ็ด <laughs> ติดตามครับผม ใส่แบบเก่าครับผมเบ็ดบ่หลายดอกมื้อนี้เอามาร้อย หลังครับผม กับ เหยื่อเดือนไส้เดือนใหญ่ <laughs> ขี้กะโลยครับผม เอิ้นทั้งนี่ก็ไส้เดือน ไส้เดือนใหญ่ครับผม ติดตามมึงพี่น้องมือมุนไปแล้ว นี่ พัตเตอร์พันเป็นดาๆเลยพี่น้องเอ้ยพี่ ได้ปลาหลายพอ จกปากป้าคอ เวลาปลดเบ็ดมันบาดมือบวมไปแล้วครับ แต่ก็สู้พี่น้อง อันบ่สู้ก็บ่ได้ยิน หา เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่นก็บ่อยากให้มาดอก แต่ว่าก็อยากมามันช่วงนี้มันหาได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึงก็ พอได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ แต่ว่าป้าขายดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่คู่กันครับได้เมื่อก็ได้ได้ขายแน่ ช่วงนี้ก็ทำเงินแน่ ได้เมื่อก็9 โล 10 โลเมื่อวานมื้อคืนนี่ก็ได้10 โล ก็พอได้ใช้อยู่ครับพอได้ค่าขนมลูกอยู่ แบ่งกินแบ่งขายแบ่งทานเพิ่นว่าได้หลายเฮาก็แบ่งออกมาทานแน่กินแน่ ให้พี่น้องกินแน่แล้วก็ขายแน่ครับผมของตามวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ละพุ่นละ สิใส่ลงไปพุ่นละครับพุ่น ติดตามมึงเอ็ดโอโมเพิ่นก็ไปพุ่น เพิ่นมาของเพิ่นมื้อนี้ มาสองคนบ่าวอีสานบ่ได้มาทีมงานอีสานตลอดมาผู้เดียวครับผม ติดตามมึงได้พี่น้องเด้อ แต่ว่า วิธีใส่กับหูกันแล้วเนาะสิบ่ทาย สิใส่เบ็ดอย่างเดียวแล้วก็สิเวลากลับเฮาค่อยเบิ่งว่ามันสิมีปลาบ่ค่อยย่ำพร้อมกันครับผม ขอใส่เบ็ดก่อนครับ เอาครับผมใส่เบ็ดกันเรียบร้อยแล้วย่างกลับมาก็ได้พอได้ปิ้งแล้วพี่น้องกินข้าวแลงกันครับนี่ สุดยอดครับ
นี่ครับ
ปิ้งปลา
จี้หอย
แล้วสิปิ้งปลากินสองคนมาสองคนกินสองคนแหละครับ ปิ้งปลา มื้อนี้มี ของอีสานแท้เลยมื้อนี้ บ่แม่นข้าวเจ้าไดบัด ข้าวเหนียวครับผม พูนกองข้าวมันนี่จำแจวเป๊ะๆกับปิ้งปลาถือคิงเป็นหยัง ตอนแจวนึงกัน อีสานโอโมมันจี้หอยเพิ่นมากหอยเพิ่นว่า
หอยกับหอยใหญ่ซ้ำครับ
พูนอีสานโอโม ของมันก็มีสองเฮือน ตามมึงครับผม เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปย่ามเบ็ดครับเดี๋ยวติดตามมึงพี่น้อง ข้าวเหนียวจำแจ่วพี่น้องเอ้ยบ้านไข่แน่ก็ปิ้งปลา <coughs> กินแบบ งูบ้านนอกแห้งลูกทุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากว้างไว้นี่ละ จำแจ่วนี่ข้าวเหนียวครับผม
มื้อนี้
สุดยอดครับผม
เอ้ยแจ่ว สไตล์จิ้มจุ <laughs> ขาดเพีย
เอา สไตล์อีสานโอโมครับผม <laughs> แจ่วเพิ่นสุดยอดติดตามครับผมครับผม เริ่มย่ามเบ็ดกันแล้วครับกินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวมาย่ามเบ็ดกันครับผม หลังนั้นคือนิ่งๆเนาะมิดจิลี เบื้องหลังนี่กัน เอาถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วโอ้ยปะ ใส่สวยๆครับผม นี่อุ้ย โอ้ ปลารุ่นนี้งามแม่งพี่น้องเอ้ย 3-4 ตัวโลเลยครับนี่ เอาติดตามเพิ่งพี่น้องหมันนะครับหมันละ หมันนะครับผมกินข้าวออกมากินข้าวมากกับหมันแล้วครับ ติดตามเพิ่งพี่น้องเด้อ ปลดปลานะครับผมนี่เลยครับผม เสือดุกครับเสือดุกโอ้ตัวใหญ่ ใหญ่ครับพี่น้อง เสือดุกครับผมเดี๋ยวขอปลดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมันสิหลุดเด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับผม ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยดุกทงนี่คือตัวใหญ่ครับเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ยมาแล้ว บ่าวอีสานบ่ได้มานี่โอ้คือสิเหลือใจคักล่ะพอปลาดุกใหญ่นี่ เอ็ดโอโมเพิ่นก็ได้บ่าวอีสานโอโมเพิ่นได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึงแหละครับ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึงนี่ผมกำลังนำตีตื่นขึ้นครับผมติดตามมึงพี่น้อง โอ้ยเสือดุกใหญ่ครับผม สุดยอดพี่น้องเอ้ยเช้านี้มานี่ บ่ได้บอกพี่น้องว่า นี่ยามมาแล้วครับยามเช้านี่สุดยอดครับผม บ่ได้ถ่ายเบิ่งได้ตอนนั้น ตอนเอาขึ้น ย่านมันหลุดพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยปลาดุกอิหยังสิคักสิแน่ดิพี่น้องเอ้ย ปลาดุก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 นาครับ โอ้ย เกือบพอโลเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนท้วนสมบูรณ์ สุดยอดครับผม เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดครับ สมานนะครับพี่น้อง เช้านี้ติดตามครับผม โอ้บ่าวโอโม สารโอโมเพิ่นได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่สองโต แต่ ลุงแมงมาได้ แขวร้อน ม่นเสื่อมพี่น้องเอ้ย ติดตามครับผม เช้านี่ม่านหมานแล้วพี่น้องเอ้ยปลาคองามๆครับผม ใส่เกลือพะโล สุดยอดครับพี่น้อง นี่ก็อีกสองลังพี่ <laughs> ขอปลดก่อนครับผม นี่ พี่ สุดยอดครับผมติดตามมึงครับผม ครับผม ตัวใหญ่บ่เนาะใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่พี่น้องปลดก่อนครับปลดก่อนปลดก่อนมันสิเราลุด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 เบ็ดลกลักพี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งในนี่เด้อ ตามลงมาเห็นอยู่ครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งว่ามันหยัง ป้าหยังครับผมได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย บักกิโลพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม บ่าวอีสานเลยจะผ่านแล้วมื้อนี้ ข่อยกับทีมข่อยกับอีสานโอโมเล่นแต่ของใหญ่เลย เจ้าผ่านแล้วเจ้าเล่นแต่ปลาเค็งน้อยอยู่เฮือน หมู่ข่อยเล่นปลาคอใหญ่ มื้อนี้จัดหนักครับพี่น้องมีแต่รุ่นบิ๊กๆเลย บ่มีปลาคอน้อยบ่เท่าไหร่ครับเล่นแต่ของใหญ่มื้อนี้ นี่ เอ้ยเช้านี่หมานพี่น้องเอ้ยบักกิโลมาแล้ว ติดตามมึงครับผม สุดยอดครับ สวัสดีครับ ข่าวจบแล้ว7 โมงกว่าละ แต่บรรยากาศครึ้มครับผม ทั้งหนาวทั้งฝน โอ้ยหนาวครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ หำหนเบิด ติดตามผลลัพธ์กันอยู่พุนละครับมังพักพุนละครับ ครับผมโอ้ย บ่าวโอโมมาแล้วครับผม โอ้ทั้งหาบทั้งค้อนมาเลยบ้านโอ้
ต้องแบกคุณเหรอครับ
ตาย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  อย่าเอาหลายหลายป้ามันสิเบิด สุดยอดครับผมมื้อนี้ เมืองนู่น โอ้ย เช้านี้มันก็จัดหนักอีกแล้วครับ
โอ้ย
เต็ม สุดยอดครับผม
ว้า
พี่นี่ ผ่านบ่มื้อนี่คุ้มค่ากันอดหลับอดนอนบ่
ฮะ คุ้มอยู่ครับ
บ่าวเบี้ยผ่านแล้วจะว่าบ่
แมน
บ่าวอีสานผ่านเนาะ
แมนครับ
เพิ่นมาเล่นคู่มือเพิ่นเล่นแต่ของน้อย
แมน
แต่มื้อนี้เอา
มื้อนี้ของใหญ่
จัดหนักอย่างเดียวเลยเล่นอาวุธหนักพี่น้องเอ้ยเรื่องของ ลุงแบงเรื่องของบ่าวโอโมพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผมเดี๋ยวชมพร้อมกันครับเพิ่นจะเอาขึ้นมาให้ชม ติดตามครับผม บ่าวโอโมพี่น้องเอ้ยแน่นเอียดเลยมีแต่บักใหญ่ครับผม นี่ของลุงแบงครับผม เกือบเต็มกระสังคือกันสุดยอดครับ
กัน
แน่นอน ติดกล่อง เอา คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็ หาอยู่หากินใส่เบ็ดพี่น้อง
มื้อนี้หมานอยู่ครับ
ถือว่าหมานสุดยอดครับผมมื้อนี้เพราะว่าเฮาหามาละโดนแล้วบ่พอ
แม่นครับ
มื้อนี้แจ็คพอตแตกครับผมมื้อนี้แจ็คพอตแตก
สุดยอด
สองคนกลมๆเนาะเนี่ยเนาะ กินแกนๆครับผม
เอาไว้คนอีสาน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม มักกะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ